GoPro。
ตอนนี้คือเฮาขึ้นมารถไฟแล้วเนาะทุกคน แล้วก็
哦，这台风
มาพบกับอันคนจีน แล้วก็สนทนากับคนจีน 你看什么？是不是你看我？是不是你看我？
是你，是你。
อันนี้เขาดูฉัน 好看不？
哎，在哪里？还没上去呢。
哪里？
没传上去，还没有。
这个我接。
这是你家。
这个我家，我妹妹，我妹妹。
这个是你亲妹妹了。
啊好，我妹妹。
这是亲妹妹。
ตอนนี้อันได้นั่งกับคนจีนทุกคนเนี่ย ได้นั่งกับคนจีน
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ. ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ, ກະລຸນາມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທີ່ຢູ່ທາງໜ້າຂອງຕູ້ລົດໄຟ.
车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，以免耽误您的旅行。
ບັນຍາກາດວັງວຽງຕອນເວລາ 2 โมงกลางวัน ยังมีแต่หมอกหลายๆ แบบนี้เลยทุกคน
Passengers who are going
ກະລຸນາມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທີ່ຢູ່ທາງໜ້າຂອงຕູ້ລົดໄຟ
好看。
ຕາມທິດທີ່ກຳລັງມຸ່ງໜ້າໄປຂອງທ່ານ ຂໍຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື
5,000 หยวน
ไป ฮอดแล้วนาเตย ฮอดนาเตยแล้ว เฮาสิต่อรถตู้ไปเนาะบ่ฮู้ว่ายังมีบ่ ตอนนี้คือ ซอกรถไป ต่อเนาะไปบ่อแก้ว จะได้ไปนำรถตู้นี่ รถตู้ นี่คือ8โมงยัง3นาทีมาแวะกินข้าวอยู่อัน แคมทางเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวที่มีโต๋เลือก มีหมู กับมีเห็ดมีผักมีอะไรทำไมเนาะ กินข้าวกันเด้อ ยังอีกประมาณจัก2-3ชั่วโมงนี่แหละสิไปฮอดเนาะ คนเดียว ปรากฏว่าคนมาเยอะมาก อันนี้จะเป็นน้องๆ ตอนนี้เฮามาฮอด ต้นเผิ้งเนาะ มีโต๋บ่ได้กลับบ้านเทื่อเด้อ มีโต๋มาต้นเผิ้งเนาะ มีเวียกน้อยนึง มาหาน้องเนาะ ตอนนี้คืออยู่ต้นเผิ้ง หาก็มาฮอดเนาะออกจาก หลวงน้ำทา มาประมาณจักโมงก็ จื้อแล้วเนาะตอนนี้หาก็ฮอดนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ 11โมง 11โมง23นาทีเนาะ นี่ ผู้โดยสารขึ้นมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยน้องมารับว่าซั่น รอท่าจักหน่อย เมื่อยจนจืดจนเหลือง แสดงว่ามีโต๋นะออกจากกรุงเทพมา สิมาฮอดต้นเผิ้งนี่เดินทางประมาณ24ชั่วโมง25 26 27เกือบ28ชั่วโมงเนาะทุกคน ผอมเลยดูสิดูตาสิ
เก่ง
ฮะ
มันเก่ง
เก่งน่ะ
เก่ง
อ๋อ ตอนนี้คือรถทุกมาฮับแล้วเนาะทุกคนแล้วมาเบิ่งสภาพเส้นทางนี่อันโอ้มาฮอดนี่ถือว่าดีสุดแล้วเดะนี่ๆๆเบิ่ง อันนี้จะเป็นบ่อนขายเครื่อง
ลกกามาปลูกเลยนะนี่
ฮะ
ลกกามาปลูกอยู่เส้นทาง
<laughs> ลกกามาปลูกเลยรถทัวร์น่ะแน่น้องชายมารับนะคะทุกคน ดูก่อน อ้ายอ้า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  ฮัลโหล กลับมาสู่สภาพเดิม อันนี้ถือว่าดีกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะทุกเนาะ อยู่บ้านเป็นต้นนะ พูนแฮงกว่านี้เด้อเส้นทาง นี่ โอ้ โอ้
ตอบแล้วมึง
โอ้ยอ้วนอ่ะ เต็มน้ำมาไปยัง
ฮะ
เต็มน้ำมาไปยังมา
โอ้เจ็บไปยังผมเลยอ่ะ
โอเคตอนนี้เข้ามาในเขตเนาะเข้ามาเบิงไฟแสงสีอยู่คน นี่ มาบอนรถทูขอเฮ็ดเวียกเนาะ รถทู
ฮะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้คนจีนเขาพากันกลับว่ะ
แม่นแหละ
เอาอ่ะคนลาวก็พากันกลับอ่ะ
ของเราของไทยคือกัน
นี่
อ่าว่า
ลิซ่าเนี่ยจะท้าก็อยู่
มี
อ๋อ เอันนี้จะเป็น สามเหลี่ยมทองคำแบบเขาเรียกอย่างนี้สิ อายายาเร็วอยู่ช่วงนี้
ดูไว้ก่อนนะหรอ
อ๋อ
这就是
不丢了เน่ ตอนนี้คือพาทุกคนมาเบิง หลายๆคนจะถามเนาะ หลายๆคนจะบอกว่า ช่วงนี้คือคนลาวหรือว่า นักลงทุน นายทุนนะที่กลับบ้านกลับซองก็คือคนจีนนะกลับเมื่อเมิด แม่นแท้บ่ถูก
ก็แม่นนั่นแหละก็ไปไปมาๆแหละเนาะ
แม่น ไปไปมาๆแบบเนาะ
อ่า มือก็ไปพัก
ไปพักผ่อนเนาะ ตอนนี้คือพาทุกคน มานี่ Night Market Market Night ตลาดกลางคืนนี่ทุกคน มันก็คือคืนคือเก่าหั่นแหละบ่ต้องตามแต่ข่าวหั่น
คนยังไลฟ์อยู่
แต่ว่าหลายๆคนก็กลับไปพักผ่อนสินะทุกคนบ่แม่นว่า กลับเลยมันบ่มีทางที่แบบกลับเลยหั่นนะมันเป็นไปบ่ได้แนวใดเขาก็ยังจะมีแบบ ยังจะทำงานเนาะทุกเนาะยังจะดำเนินต่อหั่นนะ
กิจการ
ฮอดแล้ว พาทุกคนมากินข้าวอยู่นี่ เป็นจังได๋ผู้สาวถ้าโดนบ่
<laughs> ยาดม
<laughs> ถ้าโดน
ถ้าโดนเพราะว่าเขามาถ่าแต่จำงงว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก
มาเงินแล้วซะสู่จ้อแล้วซะสู่ซะสู่โซ่มันขาดนะอีว่าโซ่ขาดบ่แม่นมันหลุดนะ
เหรอ อ๋อ โอเคหิวข้าวแฮงบ่ได้กินข้าวแต่6 โมง5 โมง6 โมง
ฉันอะเดินทางตั้งแต่เมื่อคืน9 โมงจนถึงตอนนี้
ฮ่าเก่งมาก
เกือบจะ 30 ชั่วโมงแล้ว อยู่นี่มีสาวอาข่าอีกคนนึง
นี่มีผู้หนีแดงผู้หนี
คือว่าจะอาข่าล่ะ
อ๋อ
อ่ะบูบูก็เสสบายดีเลยเส นอกขาล่ะเลยอ่ะก็จะ错เลย
ไม่ค่ะ
โอกาค่ะ
มามั่วว่าบ่ต้องมือจ้อละมกกับผู้จี
ง่ายนี่ยิ้มหมดเลย
อ่ะ这边就
ไอ้เวลา อาคาชมีเจ็บนะ
มีโดมีญามีตูมีเซอ
前
<laughs>
อาคาชมีเจ็บนะ
面อาคา前面张图
ฮะ
张图
จอตู
จะถูกบิชิชมีแล้ว
张图
จอทูบิชูสมีเม
เออ ยิ้ม
ยิ้ม อุ้ย
ยิ้มไง
<laughs> อีกคนนึงหายไปใช่เหรอโหมีชู
ไม่ก็ไม่มีเอาเลย
พอไหมอ่ะ
อยู่ข้ามล่าเนาะ
โอ้ยอย่าแหละ ว่าจิให้น้องมาทักทายสบายดี
ยาเลย
ไปเถอะ
นี่น่ะ
ไปเถอะไปเถอะมีชั่วมีจั่วเดี๋ยวเซสบายดีเลยสิปงสบายดีแต่ขายดีบ่
ได้ค่ายดี
อ๋อมื้อนี้อันออกจากกรุงเทพมาเพื่อมาหาสาวอาข่านี่เขาเจ้าขายเครื่องสำอางได้ขายดีว่าซั่นอาบูไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไป
ว่าโดนอะไรอยู่
อันนี้เขาบอกว่าเนี่ย
สอดดอนเนอะ
เอ้ยแซ่
ไอ้อยู่อ่ะอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้ไม่เลยอีซึมา
แต่กูรู้อีหรอ
อ่าโอเคโอเคสั่นไปนำกันเขาปะปาแซงมามึงอ่ะปะปาโลฮะปะปาน่ะมึง
อันนี้เป็นอีหยังอะ
ยาดมฉัน
ยาดม
ก็ซื้อมานะคะ
ตาหงไทยจ้ะ
ฉันก็ซื้อมานะคะ ของฉันคือมังงยางาเดือชนเนี่ยจิวเอาโลคิตอมเบลาลูก็เลยเบานะเบสุเตสุเตวะ
เวลาเมารถ
อากาพับยูมิชี
เจ๊
นี่ของฉัน
ลมมาไหนจ๊ะเนี่ย
กินเซเว่น อันนี้ซื้ออยู่ตลาดจาตุจักร
อันนี้สวย โอ้มันไม่เหมือนกันนะทุกคน
อันนี้35 บาท
เนาะ
แค่นั้นเอง
อันนี้ 15หยวนตีเป็นเงินกีบ
เงินบาทเท่าไหร่
เงินกีบกับประมาณอ่า
เงินบาท75 บาท
30 40ไปพันนี่แหละ
อ๋อ ก็แพงกว่าเนาะ
ฮะไอ้เฮ้ยเมียเชียงรายอยู่
อาโลตัวน่ะเขาก็คือ35 บาทก็คือ40พันนะคูณสองอ่ะเหอะ
อันนี้เงินกีบ
30
52,000
โอ้
ฮะเธอ อันนี้ฉันซื้อ35 บาทเองแล้วเขาลดให้เป็น30 บาท
อันนี้มาลาวมึงก็เมียอ่ะ
อันนี้อยู่พี่ขาย 75 บาท อยู่พี่ขาย 75 บาท
75 บาท โอ้
This is night market. ตลาดกลางคืนอยู่ที่เขตพิเศษสามเหลี่ยมคำเนาะ
不从哪里？
ฮะอยู่ก็ละเฮ้สบายดีเฮีย
啊，我懂了。
อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็คือเก่า
<laughs> คือเขา
มาฮอมนี้บ่ค่อยกินข้าวหลาย
<laughs> ลดน้ำหนักว่าสันนี่ อันนี้จะเป็นสาวอาข่าเนาะโอ้ยมีอินเดียด้วย Hello
How are you?
ฮะ
How are you?
I'm good. <laughs> How are you ว่าสันบ่เศร้าบ่เศร้าเด้อ Hello beautiful. <laughs> Hello.
Wakanda forever.
<laughs> อยู่เมืองสิโอ้โหแต่ซา เอาเลย
刚刚
จะยาตัวตัวเฮอ
对嘞。
ฮัลโหล น้อยยบกสันนี่เลยก็จะแม่เลยเหรอ
对嘞。刚刚嘛这。
ค่ะค่ะค่ะมาฮอดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเขตพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเด้อ พวกเขาอาสามา <laughs> พวกเขาอาสามาเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง3 โมงแล้วเด้อนี่นะ3 โมงกลางคืน มันแบบ
我唔是啦，
โอเค ทุกคนตอนนี้คือตัวกลับมาห้องเป็นที่เรียบร้อยได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะหลังจากที่ไปกินข้าวน้องไปรับอยู่อันคิวแล้วก็น้องก็พาไปกินข้าวอยู่เขต แต่บอนมีตัวมาพักตอนนี้ไปหาเขตกะประมาณ3 กิโล แต่ว่าแม่ตัวบ่ได้นอนอยู่หันเนื่องจากว่า แม่ตัวบ่ได้เป็นคนเฮ็ดเวียกอยู่หันบ่ได้มีบัตรใบอีหยังเพราะว่าเขาเจ้าตรวจแบบเคร่งครัดเนาะแต่ว่าเฮาแขกอยู่นอกไปนอนก็ได้ แต่ว่าต้องได้จ่ายห้องค่าห้องแบบแพงเลยดูก็เลยว่าออกมานอนอยู่นอกเนาะเพื่อสะดวกในการเดินทางของมื้ออื่นเช้าได้เนาะเพราะมื้ออื่นเช้าแม่ตูจะเดินทางไปบ้าน หรือว่าบางทีก็จะไปค้างอยู่ให้ไซคนหนึ่งเพราะว่าสาวอลีเพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาเนาะเพิ่นมีเวียกหน่อยหนึงว่าซั่นอยากให้แม่ตูรอท่าว่าซั่นทุกคนเบิ่งแต่ผมนี่มันเลย เดินทางมาแต่กรุงเทพเมื่อคืนนี่9โมงครึ่งของเมื่อคืนเนาะแล้วก็มาฮอดอยู่เวียงจันทน์ตอนเช้า9โมงครึ่งคือเก่า แล้วก็จากนั้นก็มาขึ้นรถไฟตอน1โมง30แล้วก็มาฮอดอยู่น้ำทา หลังจากมาฮอดอยู่น้ำทาแล้วก็เราก็ต่อรถตู้มาเนาะเพราะว่าบ่แก้วมันบ่ได้ทางผ่านของรถไฟอ่ะมาฮอดห้วยทรายประมาณ10โมงแล้วก็มาฮอดต้นเผิ้งประมาณ11โมงนี่แหละเพราะว่าตัวอยากมาหาน้องเนาะแล้วก็น้องบอกว่าคิดฮอดอยากให้มาหาสินะก็เลยว่ามาแล้วก็ไปกินข้าวนำน้องนำนุ่งๆหลายคนนำสาวอาข่าเขาเนาะเออประมาณนั้นแหละแล้วก็ขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบ มื้อเช้าต้องได้สระผมอย่างแห้งแหละเมื่อยแห้งจะขอนอนพักผ่อนก่อน ตอนนี้ก็3 โมงปลายแล้วทุกคน ตอนมีตัวอัดคลิปนี่นะจะขอลาแล้ว บ๊ายบาย สบายดี <laughs> บ๊ายบาย